ขอต้อนรับสู่การดูดวงกับ Minerva Tarot ค่ะ วันนี้เรามาทำคลิป สิบสอง ราศีในเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิปนี้เป็นของชาวลัคนาราศีกันย์ ดูได้ทางลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ ใครที่ดูแบบราศีไปเช็คก่อนนะว่าวันกับเดือนเกิดของคุณเป็นราศีกันย์ในคลิปของแม่หมอหรือเปล่า แล้วก็นะคะอยากจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ สำหรับใครที่ดูในเดือนธันวาก็ขอส่งท้ายปีเก่านะคะ ขอให้เตรียมตัวสำหรับการต้อนรับปีใหม่อย่างมีความสุขความสำเร็จนะคะ แล้วก็นะคะใครที่ดูในเดือนมกราก็ Happy New Year นะคะ ขอให้พบเจอกับความสุขความสมหวังความรื่นเริงบันเทิงใจในปีใหม่นี้นะคะ แล้วก็เรามาดูกันนะว่าอารมณ์ความรู้สึกของชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนมกรานี้เป็นเช่นไรกันบ้างนะคะ ช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณเตรียมการอะไรบางอย่างสำหรับการเริ่มต้นใหม่การเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะ ช่วงนี้คุณเองอาจจะรู้สึกว่าคุณต้องการการเปลี่ยนแปลงชีวิตเดิมๆเนี่ยมันอึดอัดมันน่าเบื่อมันทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจสักอย่าง อยากจะเป็นอะไรก็ไม่ได้เป็นนะคะ มีแต่อุปสรรคปัญหาความไม่สบายใจ มีแต่คนขัดแข้งขัดขาขัดคอตลอดเวลา บางทีก็อาจจะนะคะ มีปัญหากับใครบางคนมาก่อนหน้านี้นะ แล้วคุณเองก็รู้สึกเหมือนเขาอะเป็นหนามยอกอกนะคะ แหมมันคอยขัดแข้งฉันตลอดเวลา ฉันอยากจะทำอะไรก็ขัดขวางตลอดนะคะ ช่วงเวลานี้คุณเองอะอาจจะอยากเริ่มต้นใหม่ อาจจะอยากเปลี่ยนแปลง อาจจะเปลี่ยนสังคม เปลี่ยน เอ่อ ผู้คนอะไรพวกนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณน่ะเตรียมการสำหรับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเดือนมกรานี้นะ อารมณ์ความรู้สึกมันจะเหนื่อยใจอึดอัดใจกับเรื่องที่ผ่านมาจนแบบไม่อยากจะทนต่อไปแล้วอะค่ะ อยากจะไปโฟกัสกับสิ่งที่มันจะไปต่อได้มากกว่านี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเนี่ยช่วงเวลานี้อาจจะมีการเดินทางการไปทำหุ้นส่วนสัญญากับใครบางคนนะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอะค่ะ แล้วคุณเองอาจจะมีความรู้สึกกังวลเรื่องของรายได้ รายจ่ายที่คุณจะต้องใช้จากการเดินทาง จากการพบปะผู้คน จากการแบบไปสังสรรค์อะไรบางอย่างตรงนี้นะคะ ซึ่งมันก็ทำให้คุณขาดรายรับ แล้วก็เสียรายจ่ายไปค่อนข้างจะเยอะ เพราะงั้นเตรียมเงินในส่วนนี้เอาไว้บ้างนะคะ เกี่ยวกับการเดินทาง การเข้าสังคม การทำสัญญาหุ้นส่วน การอะไรอะ เกี่ยวกับพวกเอกสารที่ดินอะไรพวกนี้ด้วยนะ แล้วก็ในเรื่องของการงานนะคะ การงานมองว่า เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ค่อนข้างนะคะ จะมีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ เข้ามาสนับสนุนเกื้อหนุนในเรื่องของการงานนะคะ ในเรื่องของชีวิต ในเรื่องของ เอ่อ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งต่างๆนะคะ มันเหมือนกับว่าเขาเข้ามาช่วยเหลือ เข้ามาดูแล เข้ามา support ในเรื่องของการงาน ทำให้คุณนะคะได้แบบมีชื่อเสียง มีคนรู้จักนับหน้าถือตามากขึ้น เออ บางคนนะคะ ก็อาจจะเป็นเส้นสายอะไรตรงนี้นี่แหละที่ช่วยให้คุณนะคะ ก้าวพ้นอุปสรรคปัญหาบางอย่างในเรื่องของการงานได้ แล้วก็ช่วยยุตินะคะ ความแบบวุ่นวายใจอะไรที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เกี่ยวกับการงานเนาะ บางคนอาจจะมีปัญหาหรือว่าอาจจะแบบเข้าพวกไม่ได้อะไรพวกนี้ผู้ใหญ่เขาจะมาช่วยจัดการให้ทำให้คุณนะคะ รู้สึกว่าเออการงานราบรื่นขึ้นนะคะ แล้วก็ชีวิตก็เหมือนกับมีคนหนุนนำให้มีชื่อเสียงนะคะ เป็นที่นับหน้าถือตาเป็นที่ให้ความสนใจในเรื่องของแวดวงการงานมากยิ่งขึ้น อาจจะเรียกได้ว่านะคะ ทำงานอะไรไว้ไม่ว่าจะเป็นฟรีแลนซ์ไม่ว่าจะเป็นเอ่องานประจำก็ตามนะคะ คุณจะได้รับความเอ่อนิยมชมชอบ มีคนรู้จักมากขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาเนี้ยค่ะ เป็นอะไรที่ดีมากนะคะ อาจจะมีเส้นสาย มีคนมาให้ความช่วยเหลือคุณนะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ยแหละนะ ก็พยายามไต่เต้ากันไปนะคะ พยายามเอ่อขยันเข้าไว้นะ จะได้แบบมีอะไรที่แบบช่วยให้คุณนั้นยิ่งประสบความสำเร็จแบบทวีคูณมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรัก ความรักคนโสดช่วงนี้จะมีอิสรภาพนะคะ อาจจะมีเด็กแล้วก็มีผู้ใหญ่นะคะ กลับเข้ามาในชีวิต อาจจะเป็นคนรักเก่านะคะ เข้ามาเหมือนแบบสื่อสารอะไรบางอย่างที่เหมือนไม่ได้คุยกันให้ชัดเจน ไม่ได้เคลียร์กันก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อทำความเข้าใจปรับความเข้าใจกัน อาจจะทำให้คุณสับสนลังเลใจอยากจะกลับไปนะคะ หรือว่าเออฉันจะเป็นอิสระและโสดต่อไปดีนะคะ ไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่เนาะ ยังไงก็ลองตัดสินใจกันดูนะคะ แล้วก็แน่ๆนะคะ คือมีคนเข้ามา เข้ามาในเดือนมกราเนี่ยแหละ แล้วก็อาจจะทำให้คุณไขว้เขวจากอาการอยากอยู่บนคานทองนะคะ เออเหมือนแบบอาจจะอยากลงจากคานแล้วนะ เพราะว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความครบเครื่องนะคะ ในตัวเองอ่ะ เป็นเหมือน Emperor นะคะ แล้วก็มีความสดใสแบบ The Sun นะคะ มันทำให้คุณกระชุ่มกระชวยใจ ทำให้ความคิดอันเป็นอิสระของคุณนั้นไขว้เขวได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็นะสำหรับคนที่มีคนคุยในเดือนนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่ามีการปรับความเข้าใจกัน มีการแบบเดินทางไปเจอกันนะคะ หรือว่าบางทีนั้นก็อาจจะมีเรื่องราวนะคะ ที่เคยแบบมีทิฐิใส่กันหันหลังใส่กันก่อนหน้านี้ มันจะได้กลับมาเคลียร์กันนะคะ กลับมาปรับความเข้าใจแล้วก็เอ่อพูดคุยกันถึงเรื่องที่แบบแหมมันทำให้ต่างฝ่ายต่างไม่เข้าใจกันก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็อ่านั่นแหละชีวิตรักของคุณก็จะกลับมาคุยกันกระหนุงกระหนิงเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะ ช่วงเวลานี้ก็เรียกได้ว่านะ เออ คู่ของคุณนะคะ อาจจะอยากมีบุตรมีลูกหรือว่าคุณกับคู่นะคะ จะให้ความสำคัญกับลูกมากยิ่งขึ้น เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องโฟกัสที่เด็กอะค่ะ เหมือนกับว่าเขาอาจจะมีบางอย่างที่ เออ ต้องไปแบบคอยสอดส่อง คอยดูแล คอยให้ความสำคัญ อาจจะซุกซนเป็นพิเศษหรือว่าอะไรพวกนี้นะคะ ยังไงก็ลองติดตามดูลูกๆนะคะ ให้แบบชัดเจนขึ้นนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องใส่ใจกับเด็กๆนะคะ ในครอบครัวสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วก็มีลูกแล้วนะคะ ความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้อาจจะไปทุ่มเทให้กับลูกมากๆนะคะ จนแบบบางทีก็ต้องรักษา balance สมดุลระหว่าง เอ่อ คนที่เป็นคู่ของคุณกับลูกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงเวลานี้เนี่ย เออ สุขภาพนะคะ อาจจะมีบางอย่างที่อาจจะต้องล้มหมอนนอนเสื่อกันไปนะคะ ยังไงก็ขอให้ดูเรื่องของ เอ่อ การนะคะ เตรียมตัวนะ เวลาที่คุณจะไปไหนไปทำอะไรเนี่ยค่ะ ก็ต้องมีการเตรียมยาสามัญประจำโรค เตรียมอุปกรณ์อะไรให้พร้อมนะคะ ถ้าหากไปในที่ที่แบบมีการเดินทางเนาะ แล้วก็อาจจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างอากาศหรือว่าน้ำหรือว่า เอ่อ อาหารอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะ อาจจะส่งผลตรงนั้นนะ ทำให้คุณเนี่ยไม่สบายท้องหรือว่าไม่สบายร่างกายนะคะ ก็อาจจะเป็นหวัดเป็นไข้กันไปนะ ยังไงก็เตรียมยาให้พร้อมนะคะ แล้วก็ เอ่อ ระวังในเรื่องของสุขภาพกันไว้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้บางทีอาจจะมีเรื่องให้ต้องคิดแบบต้องตัดสินใจเยอะจนบางทีก็เครียด การคิดถึงอนาคตมากจนเกินไป หรือว่าเสียดายกับเรื่องราวที่เราแบบ เออ เสียใจอะไรก่อนหน้านี้ค่ะ มันก็อาจจะทำให้คุณนะคะ ฝังใจแล้วก็มีปัญหากับอาการปวดหัวกับสุขภาพ มันก็จะส่งผลให้มันแบบแย่ลงกว่าเดิมนะ เพราะงั้น เอ่อ เคลียร์ความคิดนะคะ แล้วก็เคลียร์อุปสรรคปัญหาในการเดินทางนะคะ อะไรที่ควรจะเตรียมก็เตรียมให้พร้อมเรื่องของสุขภาพ หยูกยาอะไรเอาไปให้ครบนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของอาการเจ็บป่วยออดๆแอดๆที่แบบ ไม่ค่อยจะ ดีกับสุขภาพเรานะคะ ยังไงก็รีบรักษารีบทานยาก่อนที่จะเป็นหนักกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ภาพสรุปโดยรวมนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนมกราคมนี้ก็เป็นช่วงเวลานะคะ อะไรที่มันไม่ใช่ อะไรที่มันไม่เหมาะไม่ควร อะไรที่มันเกินเลยกว่าสิ่งที่เราจะทำได้ก็ปฏิเสธบ้างอะไรบ้างนะคะ มันจะทำให้คุณนะมีความแบบสบายใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะไม่ต้องวุ่นวายใจกับเรื่องราวที่มันไม่ใช่เรื่องเลยที่เราจะต้องไปข้องเกี่ยวไปช่วยเหลือไปเชื่อมโยงอะนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาเนี้ยค่ะ ความโกลาหลต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเนี่ย อะไรก็ตามนะคะ ขอให้คุณลองมองหาสภาวะที่ เป็นบทเรียนเป็นอะไรบางอย่างที่คุณได้รับจากความโกลาหลในตรงนั้น มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะนะคะสำหรับการใคร่ครวญตัวเองจากเรื่องราวต่างๆนะคะ เพราะว่าถ้าหากเรารู้สึกว่าโลกภายนอกอ่ะมันเป็นยังไงนะคะ นั่นคือสิ่งที่อยู่ภายในใจของเราเนี่ยแหละ บางทีความสับสนวุ่นวายจากภายนอกอะค่ะ มันไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไร แต่ว่าเรารู้สึกกับมันมากๆอะ เพราะว่าในใจของเราอะมันยังมีเรื่องที่เราสับสนในตัวเอง ยังมีเรื่องที่เราแบบ คิดกับตัวเองแล้วคิดไม่ตกอะ เพราะงั้นนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการเริ่มต้นปีด้วยนะ ในการใคร่ครวญนะคะ สิ่งที่เรารู้สึกกับตัวเอง สิ่งที่เราคิดกับโลกใบนี้นะคะ ว่ามันมีอะไรอยู่ในใจลึกๆของเรา ที่เรานะคะยังไม่ได้รับคำตอบ และก็ยังสงสัยอยู่บ้าง หรือบางทีนะคะ การที่คุณรู้สึกว่า คุณเองอะค่ะแปลกแยกจากคนภายนอก คุณรู้สึกว่าคุณพยายามจะเป็นคนดีขึ้น แต่ว่า สิ่งรอบๆตัวมันบอกว่าการเป็นคนดีในแบบของคุณมันไม่ work เงี้ย บางครั้งการที่คุณนะคะ ให้ความสำคัญกับจิตใจภายในของคุณ สิ่งที่คุณเป็น สิ่งที่คุณตัดสินใจอะค่ะ การตื่นรู้ของคุณน่ะ มันอาจจะไม่ได้ ไปทำให้คนรอบตัวเขาเข้าใจคุณนะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ถ้าหากคุณเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ดี ถ้าหากคุณเชื่อมั่นในตัวคุณเอง ขอให้ทำมันต่อไป ขอให้เชื่อสิ่งเหล่านั้นต่อไปนะคะ ค่อยๆยกระดับการตื่นรู้ของคุณด้วยความรู้สึกจากภายใน ไม่ต้องไปอินกับคนภายนอก เพราะว่าไม่มีใครที่ จะมาเข้าใจเราได้ดีเท่ากับตัวเราเองนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาเนี้ย อะไรก็ตามที่คุณรอคอยนะคะ คนรักความสัมพันธ์คู่ของคุณ เหมือนมันจะมีการกลับมา จะมีการแบบกลับมาคุยกัน กลับมาทำความเข้าใจ แล้วก็สร้างนะคะ ช่องทางในการเลือกให้กับชีวิตมากขึ้นนะคะ ว่าคุณอยากที่จะใช้ชีวิตต่อไปแบบไหน ตัวคุณเองช่วงเดือนมกราเนี้ย เหมือนกับต้องโฟกัสที่ความรู้สึกที่จิตใจของคุณเองมากๆอะค่ะ แล้วคุณจะได้รับปัญญาบางอย่างนะคะ จากการแสวงหา ค้นหาความรู้สึกใคร่ครวญชีวิตจากภายในอะค่ะ คุณจะได้รับรู้ถึงคำตอบในทุกปัญหาในเรื่องของการเงินการงานความรักความสัมพันธ์หรือแม้แต่เรื่องราวที่คุณสงสัยมาโดยตลอด ใคร่ครวญตัวเองนะคะ แล้วคุณจะได้รับคำตอบทุกอย่างสำหรับเดือนมกราคมนี้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังการกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ให้กำลังใจพูดคุยกันมานะคะ แล้วก็พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ Happy New Year แล้วก็สวัสดีค่ะ